สังโฆ สังฆังนะมา
สาธุ ค่าน้ำค่าไฟ ที่ญาติโยมพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามาบริจาค เกิดมีความสุขความเจริญ <coughs> แล้วก็ประกาศจักหน่อยก็คือ ต่อไปก็ ที่กุฏิหลวงตาว่างก็ยังบ่แล้วเด้อพ่อใหญ่เด้อ ตอนนี้ของอาปูเบิดแล้ว เกลี้ยงกระเป๋าแล้ว ก็จะเบิดอยู่ในราว 30,000 ก็คือสิแล้วหลัง คือสิแล้ว อีหยังบักหล่า คุณแม่ได้หยังมา
ค่าน้ำ
บอก เอา พี่น้องเอ้ย มันย่อมาข้าวเลยจ้า เอาสักก้อนลูก เอาสักก้อนเด้อ ใจดี
ซอยค่าน้ำค่ะ ไอ้ขวดน้ำบ่ค่ะปู่นี่
นี่
ขวดน้ำบ่คะนี่
โอ้ ขวดเปล่าข่อยเฮ็ดข่อยเฮ็ดธนาคารน้ำตัวแม่
อ๋อ ค่ะ เอามาให้อยู่ค่ะ ห้าถุง คือปู่ว่าน่ะ เอาใส่ถุงดำมา ค่าน้ำค่าไฟสองถุง
เอาไว้ใส่
เอาไปใส่ซองแล้ว ให้บ่ คือหยังค่ะปู่ อ๋อ น้ำกวัก
น้ำกวักไม่
น้ำกวัก กวักเงินกวักทอง
ทำเป็นไม้งิ้วดำ
ไม้งิ้วดำ โอ้ ไม้ล้วนๆ นะค่ะ
ไม้งิ้วดำ ไม้ทาสี
เอาลงไว้ใส่ค่ะปู่
ได้เบ้
ไอ้ขวดน้ำ
อันนั้นแม่เขากำลังสิเฮ็ดอีกหนหนึ่ง
เอาไปเทไว้เลยบ่ค่ะ
เออ
ขวดน้ำ
วันนี้มื้อนี้เขาเจ้ากำลังสิขุด มาขุดอีกมื้อเสร็จแล้ว
เอาไปเทไว้เลยเนาะ
เออ ถุงน้ำนี่
หลานมาผูกแขน
เอาเขายิ้มแล้วลูก ได้เหรอ ไปเลย ไป
สิลาปู่เลยค่ะปู่ เอาอันกระป๋องขวดน้ำมาให้ เอาไว้แล้วค่ะ จะเอามาห้าถุงอะ ได้ห้าถุงดำ ถุงนั่น
ขวดใส่หยัง ขวดใส่ปลาบ่ ย่าแดง
ปู่ผู้ข้าสิมีโชคมีลาภบ่
ขวดใส่ปลากัดเด้อย่าแดงเด้อ
สิมีโชคมีลาภบ่ เบิ่งหน้าตา งวดนี้สิมีโชคบ่ค่ะ
แต่สิบ่โชคคือเก่าบ่ โชค
โชคอยุ่นบ่ได้สิหลายบ่ได้ทึน ถือคู่งวด
เคยโศกก็โศกคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> ถูกคู่งวดบ่ได้ทุน
คันฟังเทศน์หลวงปู่เฮาออกก็ได้เบิดตลอด
โอ้ค่ะ
ผมมันเทศน์มานี่40 ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เทศน์มาตลอดเทศน์มา40 ปีเลย
ฟังออกก็มีโชคได้เงินติ
มาฟังออกเทศน์เขาได้ธรรมะพร้อมได้โชคพร้อม
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
ฝันก็ฝันได้ ฝันโยฝันได้กบ ลงไปเอากบอยู่ในสางโอ้ยตัวใหญ่ๆ
ฝันได้กบในสาง
ฝันจะได้
อ๋อ
พอดี ยังไม่ได้นับจ้อยว่าแต่กบได้กบเลยเห็นได้เห็นเลียวเห็นปลาแล้วว่าจะไปเอาปลาแล้ว พอดีลูกเลยว่า ลูกเราปลุกก่อนที่เพราะอัน ให้แขกมาหามื้อนั้นนอนกลางเว้น นอนกลางเว้น โอ้ยมันว่าได้เห็นปลาแล้วเวลามันจะจับปลาอยู่เลย
อืม
ตัวละปลุกก่อน
เพิ่นได้แต่กบติ
นอนอยู่นี่ละ
ค่ะ
ไอ้สันเขาอิ่มแล้วก็เลยเพิ่นก็เลยคายเห็ดน้ำเห็ดเพิ่นก็เลยนอน เลยเสือกไปน้อยนึง ไป ย่างไปว่ามันเป็นน้ำสางอยู่ก็เลยไปซองมัน ต้องลงไปแล้วกบหลายหลาย ลงไปก็จับเอาของลงไปน้ำก็จับใส่ของ จับใส่ของเลยเห็นปลาบัดนี้ ปลาก็อยู่น้ำกันนะน้ำสางนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าสิเอาปลาแล้วลูกแล้วปลุกก่อน ก็เลยจับได้บ่ได้ปลาก็เลยตื่นก็สิได้น้ำกันนี่ล่ะ
ได้แต่กบ ได้
ทั้งปลาทั้งกบอยู่ในสางเดียวกัน
ทั้งปลาทั้งกบอยู่ในสาง สาธุ
อ้าวปี
สาธุ
ปี มา
เก้า
น้อย
กบกับเก้าปลากับแปด
ลาสิเมื่อแล้วบ่
อยู่ในสางสางก็สิเป็นศูนย์บ่ เออบ่ทันได้เอาปลาแตะกบติ ได้แตะกบ จับกบ
ไม่ได้เอาลงมาแล้วลูก
79บ่
พอลืม
79 บ่ค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมจัดให้เป็นสุดเลย
สิลาปู่เด้อค่ะปู่
อ้าวโชคดี
เอาอันเอากระเป๋ากระป๋องขวดน้ำมาให้
ว่า
เอาไว้แล้วค่ะ
มาหา
จะเอามาหาถุงอะค่ะ
โอ
ได้หาถุงดำ
้
ถุงนั่น
กวด กวดใส่หยังกวดใส่ปลาบ่ยาแดง
ปู่ผู้ขาสิมีโชคมีลาภบ่
กวดใส่ปลากัดเด้อยาแดงเด้อ
โอ้ สิมีโชคมีลาภบ่เบิ่งหน้าตา
ฮะ
งวดนี้สิมีโชคบ่ค่ะ
แต่ที่บ่โศกคือเก่าบ่เคยโศก
โชคอยู่มันบ่ได้สิหลายบ่ได้ทุน ถือคู่งวด
เคยโศกก็โศกคือเก่าหั่นล่ะ
ถูกคู่งวดบ่ได้ทุน
คันฟังเทศน์หลวงปู่เฮาออกก็ได้เบิดตลอด
โอ้ค่ะ
ผมมันเทศน์มานี่40 ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มาตลอดเฮ็ดมา40 ปีแล้ว
ฟังออกก็มีโชคได้เงินติ
ฟังได้ที่เขาได้ธรรมะพร้อมได้โชคพร้อม
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
ฝันก็ฝันได้ ฝันอยู่ฝันได้กบลงไปเอากบอยู่ในสางโอ้ยกระตัวใหญ่ๆ
ฝันได้กบในสาง
ขาเลยแจกได้
อ๋อ
พอดี ยังไม่ได้นับจ้อยว่าแต่กบได้กบเลยเห็นได้เห็นเลียวเห็นปลาแล้วว่าจะไปเอาปลาแล้ว พอดีลูกเลยว่าลูกเลยปลุกก่อนที่พ่ออัน ให้แขกมาหามื้อนั้นนอนกลางเว้น นอนกลางเว้น โอ้ยว่ากันว่าได้เห็นปลาแล้วเวลาว่าได้จับปลาอยู่
อืม
ตัวละปลุกก่อน
เพิ่นได้แตะกบติ
นอนอยู่นี่ละ
ค่ะ
แต่สักเขาอิ่มแล้วก็เลยเพิ่นก็เลยพาเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดเพิ่นก็เลยนอน ได้เสือกไปน้อยนึง ไป เนี่ยไปว่ามันเป็นน้ำสางอยู่ก็เลยไปซอง ต้องลงไปแล้วกบหลายหลาย ลงไปก็จับเอาของลงไปน้ำก็จับใส่ของ จับไปของเลยเห็นปลาบัดนี้ ปลาก็อยู่น้ำกันนะน้ำสางนะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยว่าสิเอาปลาแล้วลูกแล้วปลุกก่อน ก็เลยจับได้บ่ได้ปลาก็เลยตื่นก็สิได้น้ำกันนี่ล่ะ
ได้แตะกบ ได้
ทั้งปลาทั้งกบไม่ได้สางเดียวกัน
ปลาทั้งกบอยู่ในสาง สาธุ
อ้าวปี ปี
กบกับ
มันปลาน้อย
เก้า กบกับเก้าปลากับแปด
เวลาจะเมื่อแล้วบ่
อยู่ในสางสางก็สิเป็นศูนย์บ่ เออบ่ทันได้เอาปลาแตะกบติ ได้แตะกบ
ฮะ
จับกบ
ไม่ได้เอาลงมาแล้วลูกลืม
79 บ่
พอลืม
79 บ่ค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจักให้เป็นสุดเลย
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว เพิ่นฝันได้จับกบอยู่ ฝันว่าได้จับกบ
อย่าฟ้าเว้าอย่าฟ้าเว้า
ปลาก็เห็น
เดี๋ยวขันได้บ่บ่เอาบ่เอา
ปลาก็เห็นแต่ว่าอันบ่ทันได้ปลาลูกปลุกก่อน เขาปลุกก่อน บ่เพิ่นฝัน
เนี่ย
ฝันแล้ว
เอาเขาคือบ่ถามเพิ่นเฮาเขามันร้อนมันติแดงอิหยังบัดนี้
เอาก็ไปกราบลาเพิ่นก็ไปถามเพิ่นเนาะ
บ่
เขาก็บ่เข้าไปถามเพิ่น
พอเฮาขามมันก็เพิ่นดีกว่าเฮา
เอาฮะ
กราบลาตัวเฮาก็สิได้เข้ามาแล้วเฮาก็สิกราบลาเพิ่นเนาะ
แม่นอยู่
เออ
ถ้าเข้าไปถามเพิ่น
มันจังซี่ล่ะใส่ซอสเด็ด
เพิ่นน่ะ
เข้าไปถามปู่พุ่น
แขกหลาย
ไล่ก็บ่เป็น
แขกหลายบ่เป็นหยังเขาจะ
แขกเต็มนึง
เดี๋ยว
ฝันว่า
เพิ่นฝันว่าจังได๋ครับ
ได้จับกบเห็นกบแล้วจับได้แตะกบปลาก็เห็นหั้งจับบ่ทันได้ได้
จับกบ จับกบจับกบกบกับเก้าจับกับห้า
จับกบ จับก็เจ็ด
พันไว้ 7
มือก็ห้า
7 5 9 795ตัวนี้
795 759
759
เพิ่นสิเว้าแต่หาหาเนาะ
เพิ่นได้ว่าหาแต่หาเศรษฐีก็ห้าเพิ่นว่า
อ๋อ บ่เออแม่นอยู่
เศรษฐีละห้าเศรษฐีก็ห้า
หั่นล่ะเพิ่นว่า
แล้วก็ทำโรงทานก็ห้าโรงทานห้าทิศ
บ่
อืม
หั่นล่ะเพิ่นว่าอยู่ถ้าฟังธรรมะเป็นนี่ก็อยู่ในนั้นล่ะเพิ่นว่า
อืม
เทศน์มาจักปีอะ40 ปีหรือ50 ปี80 ปีเพิ่นว่านะ
อืม
ก็ถูกตลอดล่ะเพิ่นว่านะฟังเอาอยู่ในนั้นล่ะเพิ่นว่า
อืม
โอ
นั่นแหละ
้
จังว่า
สิเพิ่นสิเน้นแต่หาเนาะ
เพิ่นว่าให้ระวังเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะเรียกชื่อเล่นพี่กับพี่วิเด้อ
สิบ่ 59 นี่ล่ะ เนาะ
จ้ะพี่วิเพราะว่าส่วนใหญ่ก็สิมาเห็นโรงทานมาสร้างศาลาหลวงปู่นี่ก็สร้างพระสร้างศาลาหลวงปู่ก็มาเห็นโรงทานทุกปีทุกปีทุกปี
อืมบ่ บ่ บ่ทันได้เข้าทางในอยู่
มากับเตียวพ่อเตียว
บ่
จ้ะพ่อเตียวก็แม่เตียว
อืม บ่ทันได้เข้าทางใน
บ่อู้ไปข้างในนั่นสร้างอลังการนี่น่ะ
ค่ะ ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ถุงอันเพิ่นอยากได้ขวดน้ำเลยเอามาให้ห้าถุง
ขวดน้ำอะไร
ขวดน้ำขวดน้ำน้อยเพิ่นสิมาเฮ็ดธนาคารน้ำ
โอ้ยขวดน้ำน้อยน้ำใหญ่
จ้าน้ำน้อยเอาฝาพร้อมอันบ่มีฝาบ่เอา
ว่ะ อ๋อ อ๋อ
ได้มาห้าถุง
อยู่บ้านมันมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กแล้วเพราะว่าของเฮาอัน
นะ ใหญ่เล็กก็เอามาโลด
อืม
แต่ว่าให้มันมีฝา
มีฝาหมดทุกตัว
แม่นมีฝาทุกตัว
โอ้คันสั่นจะให้โอ้จะให้พ่อเรา
มาเฮ็ดธนาคารน้ำ
สิเอายกขึ้นใส่รถให้พ่อเราเอามาก่อนเนาะ
อืม เก็บไว้ยามนั้นเนาะ
เพราะว่าเอาไว้ขายมันก็บ่อันนั้น
แม่นได้ขายก็บ่เป็นราคาอยู่เรือนกินน้ำบัดนี้มื้อนั้นบังเอิญมีงานตายไปนั่น
บ่ได้เงิน
ลุงเสียก็เลยซื้อน้ำให้เพิ่นก็เลยเอาขวดน้ำมานำ
อันนี้ก็กินน้ำนี่ประจำ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเองขาดนิ่วในท่อไตก็กินน้ำสุรุ่ยสุร่ายก็บ่ได้นะ
อืมค่ะ เอาโชคหมานเนาะ 59คือสิ
จ้าสาธุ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 
โชค 59 51
อืมจ้ะจ้ะลองเบิ่งถ้าเป็นจังบุญ
เนาะ เนาะ เป็นจั่งบุญทางไปไสเพิ่นก็ให้แต่ 59จ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ